เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่สำหรับภาพรวมการบริหารประเทศการเลือกตั้งสสขณะนี้ก็ยังไม่สามารถเดินหน้าได้หลังจากที่ศาลตัดสินว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญคำถามอาจจะเกิดขึ้นว่าแล้วประชาธิปไตยไทยจะเดินหน้าไปอย่างไร ควรจะผูกกับการเลือกตั้งหรือไม่ วันนี้คิดยกกำลังสองกับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลค่ะ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประชาธิปไตยไทยนี่กำลังถูกจับตามองมากนะคะ คุณชายคะต่างประเทศนี่มองไทยตอนนี้เขาจะมองยังไงบ้าง
ครับก็ก็ขณะนี้มันเดินยากเพราะว่า ในคำจำกัดความของรัฐบาลรัฐบาลไทยที่ดูแลประเทศไทยอยู่เนี่ย เห็นบอกว่าเป็นประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้ง แต่จริงๆแล้วประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกตั้งเท่านั้นมันมีองค์ประกอบอื่นอีกเยอะ ผมจะลองอ่านที่ จอห์นเคอรี รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐพูดไว้นะครับเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษประโยคแรกเขาบอกว่าระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้ถูกกำหนดโดยเพียงแค่มีการเลือกตั้งเท่านั้น แล้วเขาบอกว่าและประชาธิปไตยที่มีอยู่ในหลายประเทศซึ่งเขารวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะ เป็นเพียงการเลือกตั้งทั่วไปโดยประชาชน แต่ขาดการปฏิรูป เต็มไปด้วยการฉ้อราษฎร์บังหลวง และการอำนวยประโยชน์แก่พวกพ้อง ซึ่งเป็นการบั่นทอนพัฒนาการของประชาธิปไตยหมายความว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็มันก็มันก็จะล้มในที่สุดอะนะฮะ
เขาพูดเนี่ยหมายถึงการเลือกตั้งทั่วๆไปหรือว่าเฉพาะเจาะจงเฉพาะประเทศไทยคะ
คือเขาพูดในหลายประเทศตอนนั้นเขาพูดในเอเชียเขาจริงๆก็พูดมาที่ที่ประเทศไทยด้วยเพราะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดทูตอเมริกาคนนี้ ออกมาหลายเรื่องพอเขามาเขาเลยพูดแก้ทีเดียวเลยนะซึ่งเขาหมายถึงประเทศไทยแน่นอน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หนังสือพิมพ์อังกฤษก็ออกมาเขียนชัดเลยนะฮะ การตรวจสอบและถ่วงดุลที่เข้มแข็ง มีความสำคัญยิ่งต่อประชาธิปไตย พอๆกับสิทธิการเลือกตั้ง ซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะมีระบอบประชาธิปไตยที่ดีเนี่ย เลือกตั้งนี่ผมเห็นด้วยและผมเลือกตั้งทุกครั้งนะฮะ ต้องมีการเลือกตั้ง แต่ต้องยอมให้มีการ ตรวจสอบและถ่วงดุลที่เข้มแข็งด้วย ตอนนี้การตรวจสอบและถ่วงดุลเนี่ยมันมันมีขั้นตอนยังไง มันก็มีด่านแรกก่อน การตรวจสอบถ่วงดุลด่านแรกคือการตรวจสอบและถ่วงดุลในสภา ซึ่งถ้าฐานด่านแรกเนี่ยดำเนินไปด้วยดี เรียบร้อยประเทศก็จะเป็นประชาธิปไตยที่เรียบร้อยดีเรียบร้อยหมายความว่าอะไร หมายความว่าฟังกัน ด้วยเหตุด้วยผล นะโดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง ยึดความต้องการของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ของไทยเลยนะคะเรื่องของการตรวจสอบการถ่วงดุลเนี่ยค่ะ
ฮะ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ถ้ารัฐบาล ตั้งใจฟังการตรวจสอบและถ่วงดุลถ้าเขามีเหตุมีผลฟังแล้วคิดถ้ารู้ถ้าเขาบอกว่าประชาชนไม่ต้องการก็ฟัง แต่ถ้าใช้วิธีพวกมากลากไปนะฮะทั้งที่รู้อยู่ประชาชนไม่ต้องการเนี่ยฉันจะเอาซะอย่างก็ใช้คะแนนเสียงที่มากกว่า โหวตเอาชนะทุกครั้ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยหรือยิ่งลุกลี้ลุกลนโหวตตอนตีสี่เนี่ย ในที่สุดมันมันก็ไปไม่รอดนี่ถ้าด่านแรกด่านแรกเนี่ยมันไม่เรียบร้อยมันเห็นชัดว่ารัฐบาลไม่ยอมฟังไม่ยอมรับการถ่วงดุลเลยจะเอาที่ต้องการทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีด่านที่สอง ด่านที่สองก็จะเป็นทางทางศาลหรือกระบวนการยุติธรรมนั่นแหละองค์กรอิสระอะไรก็ว่าไปนั่นคือด่านที่สอง ถ้าด่านที่สองไม่สำเร็จมันก็มีด่านที่สาม ด่านที่สามก็คือประชาชน
ค่ะ
ประชาชนถ้าเขาเห็นว่าด่านแรกเนี่ยก็ทำงานดีแล้วแต่รัฐบาลไม่ยอมนะฮะทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่มันแย่นะฮะทั้งที่ ไม่ตรงกับผลประโยชน์ประเทศชาติเลย อย่างเฉพาะอย่างเรื่องคอร์รัปชันอย่างนี้เป็นต้นเรื่อง จำนำข้าวเสียหายมากอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ถ้าด่านแรกมันไม่สมเหตุสมผลด่านที่สองก็ยังทำอะไรไม่ได้ด่านที่สามมันก็ทนไม่ไหวมันก็ออกมาได้ซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการ
ค่ะ
ประชาธิปไตย
เป็นฉากการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในไทยนะคะได้เห็นการทำงานของการตรวจสอบขององค์กรอิสระ
ครับ
การประท้วงของภาคประชาชน แต่อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นคำพูดของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ระบุว่าจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องประชาธิปไตย
ครับ ปกป้องประชาธิปไตยท่านคือเพื่อให้มีเลือกตั้ง คำถามก็คือว่า แล้วการตรวจสอบถ่วงดุลที่คนออกมาบอกมาบอกใจคนสี่ล้านคนวันที่เก้าธันวาออกมาบอกใจของตัวเองว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามว่านายกฟังหรือเปล่า ถ้าไม่ฟังเสียงประชาชนจำนวนขนาดนี้เนี่ย มันไม่ใช่นายกในระบอบประชาธิปไตย
แต่ถ้านำมวลชนเป็นตัวตั้งก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะคุณชายเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะบอกว่ามีมวลชนกลุ่มที่สนับสนุนเพราะว่าพิสูจน์แล้วผ่านการเลือกตั้ง
ฮะ เคยมีไอ้การเลือกตั้งมันผ่านมาทั้งนั้น การเลือกตั้งมาตอนที่เลือกตั้งตอนที่เขาเลือกตั้งเนี่ยเขานึกว่าจะมี มีพฤติกรรมมีนิสัยเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เมื่อออกมาอย่างแล้วพฤติกรรมออกมาเป็นคอร์รัปชันมหาศาลเนี่ย คนที่เลือกตั้งเองนะและในสี่ล้านคนก็มีคนเลือกตั้งเพื่อไทยยังเยอะนะฮะ ออกมาเลือกตั้งเองก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาทวงว่าท่านทำผิดท่านต้องลงนะฮะประเด็นก็คือว่าจะอ้างอะไรก็ตามผมถามว่ามีใคร มีใครออกมาแสดงความเห็นมากกว่าวันที่เก้าธันวาคมในทางตรงข้ามไหม ไม่เคยมีม็อบครั้งไหนใหญ่แค่นั้นม็อบที่บอกสนับสนุนรัฐบาลให้อยู่ต่อก็ไม่เคยใหญ่มีได้สักผมคิดว่ามีได้สักหนึ่งในสิบเท่านั้นเอง ฉะนั้นไอ้นี่คือข้อเท็จจริงที่ต้องเข้าใจว่าถ้าคนออกมาถ่วงดุลและตรวจสอบขนาดนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีจะต้องฟังเสียงคนเหล่านั้นและต้อง ต้องพยายามเข้าใจและหาทางแก้ปัญหาหาทางให้ประเทศมันเดินไปได้ตามความต้องการของประชาชน
แต่นายกรัฐมนตรีก็จะมีเหตุผลหรือว่าทางกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยระบุว่ากระบวนการตรวจสอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะดูเหมือนจะเป็นความพยายามให้เกิดตุลาการพิวัตรหรือว่าการปฏิวัติโดยองค์กรอิสระ
เปล่า การตรวจการสอบโดยประชาชนนี่ไม่มีอะไรพิวัตรแล้วการตรวจสอบโดยประชาชนที่ออกมาขนาดนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะหลังจากกรณีกรณีของเอ่อเอ่อเมื่อปฏิวัติ โดยโดยจีนนะตอนเมาเซตุงแล้วหลังจากนั้นประเทศไทยนี่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วไม่มีอีกแล้วนะไม่มีกระบวนการอะไรพิวัตรแล้วเป็นในการประชาชนมาบอกใจของตัวแท้ๆซึ่งในระบอบประชาธิปไตยที่ไหนเขาก็ต้องฟังและเอาไปคิดว่าจะทำยังไงให้ประเทศเดินไปได้โดยไม่ขัดอกขัดใจกันโดยยังเป็นประเทศเดียวกัน ยังเป็นพวกเดียวกัน นายกรัฐมนตรีกับประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ศัตรูกันนายกรัฐมนตรีต้องเป็นพวกเดียวกับประชาชนนะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งได้เห็นความพยายามที่จะเปิดเผยรายชื่อนะคะเพราะว่าชื่อของคุณชายก็ถูกพาดพิงด้วยมีเปิดเผยโดยคุณณัฐวุฒิใส่เกลือว่าเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางเป็นคณะรัฐมนตรีคนกลางตรงนี้จะ คุยกับรัฐบาลยังไงดีคะ
คือก็แปลกรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ออกมาเสนอชื่อคนกลาง
คุณชายยืนยันว่าจะไม่รับตำแหน่ง
ผมไม่ยุ่งอะไรกับเขา <laughs> ผมอยู่ของผมเฉยๆนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นการส่องกล้องนะคะเรื่องมุมมองประชาธิปไตยของไทยที่ส่วนหนึ่งก็กำลังถูกจับตามองจากต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรท่ามกลางทางตันบรรยากาศทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ